สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ เต้าตาล โอ้ย ได้จักรยานใหม่แล้ว ไหน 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 มันใส่อย่างนี้ มันใส่อย่างนี้ ใส่ให้ เดี๋ยว มันต้องไปถอดอันนั้น เอาใส่ไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปใส่ให้ทีเดียว ไม่ ไม่ เออ เอาแหย่ไว้ เอาแหย่ไว้ก่อน เดี๋ยวอาไปใส่ให้ มันต้องไปถอดข้างหลังก่อน มันต้องไปถอดข้างหลัง
ว่าสิไปเบิ่งนา
ปาด ให้กินนำแน่ สวัสดีครับ
ใกล้บ่
สวัสดีค่ะ
ไกล
ใกล้บ่
ไกล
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 เจ้าไปทางใดมันใกล้ เจ้าอย่าไปทางแก่งคอได้
ไปทางแก่งคอเนาะ
เนี่ยข้ามเขามานี่มันใกล้ จะไปไหนมันก็ใกล้เนาะ
โอ้ ว่าอยู่ ว่าแล่นมาอ้อมแก่งคอมา ไกล ผ่านวังสามหมอ
เอิ้นเจ้าอยู่ เจ้าไปแล่นนำก้นเจ้าอยู่เด้
คือมาอยู่กันคือใกล้ๆใกล้มาอยู่เนาะ
เอา เอา ผู้ใดมาเจาะมันนี่
มันเป็นแมงเองจ้า
โอ้ เสียดายแท้
สุกแล้ว เสี่ยมี่ เสี่ยบี้ เอา
เออ เอา
ของฝากเจ้า
เออ ของฝาก
โอ้ หันหน้ามาเบิ่งดู หันหน้ามาเบิ่งดู โอ้ เพิ่นเอาของฝากต้อนครับพี่น้องครับ
อันนี้ของฝากเสี่ยบี้ครับ
ผมว่ามันเหี่ยวคือพ่อบี้นั่นแหละ
คัก
มันหัก
คัก เบิ่ง เพิ่นเอาฝากต้อนเฮาพี่น้อง
เบิดอาวุธแล้ว
โอ้
เฮาคิดถืกบ่ เฮาเอาต้นอันนั้นมาปลูก
ต้นหยัง
ต้นก้ามปู ด้วยความว่าฮักฮ่ม อยากให้มันเป็นฮ่มไง ปลูกไว้หั่น
ใส่แก่ป่าไว้พอดี
บ่เหลือกลาง นี่แม่อยู่กลางไฮ่นานั่นน่ะแม่ พ่อยุทธน่ะแม่
มันบ่ถูกต้องเด้
เนาะ
ฮะ
มันบ่ถูกต้อง เห็นบ่ที่เฮาไปนั่งอยู่ศรีรัตนะน่ะ
เขาอยากได้ฮ่มมันแหม
อยากได้ฮ่มอยู่แล้ว แต่
บ่ คันตัวบ่เฮ็ดนาก็เอาได้
บ่ อยากได้อยู่แล้ว แต่ดินเห็นบ่น่ะ
ฮากมันออกมา
เออ แล้วก็ฮากแทงพี่แล้ว
ฮ่มอยู่ไสก็ฮอดหั่นแหละครับ
ข่อยว่าจั่งซี้ ข่อยว่าจะเอาแมคโครขุดเป็นร่องอ้อมเลย
เออ โครงการ
แม่น เราจะเอาบัวหลวงมาปล่อย เพื่อจะเอาดอกบัว กินเม็ดกินในมัน
ขายได้พร้อม
แม่น ข่อยคิดว่าจั่งซั้น แล้วเลี้ยงปลาพร้อม
แต่ว่ามื้อวานข่อยกลับบ้าน เดี๋ยวเว้าให้ฟังก่อน สู่ฟัง
อันไหน
สิฟังก็ฟัง บ่ฟังก็แล้ว
ก็ฟังอยู่นี่
เออ พอดีพี่ชายก็เลยบอกกับพี่ชายว่า เอ๊ะ สนิทกันกับ สร.5 สนิทกันกับป่าไม้ เห็นเจ้ามักปลูกต้นไม้ เขายังมีเบี้ยพวกต้นไม้ยังเหลืออยู่บ่ เพิ่นว่ามีบักหลาย
อยู่ไสนี่
ผู้ใดสิเอาอะ
รัตนะบ่นะ
บ้านน้ำเขียวแหม
อยู่ไส
บ้านน้ำเขียวรัตนะแหม
โอ้
สร.5 เขาอยู่นั่นแหม
ยามใดสิไปเอาบัดนี้ ยามใด
ก็วิ่งผ่านตัว วันที่ 6 ก็สิไปเล่นมันเดือนหน้านี่แหม
เดี๋ยวนี้เนี่ย ข่อยอยากได้ คือข่อยอยากได้ต้นยางนา ข่อยอยากได้จักเป็นหมื่นๆ ต้นพุ้นนี่
ยางนาก็มี สัก
ม่วงสุก
ข่อยสิปลูกวัดเลยอยู่
อิหยังก็ กระเดา
โครงการข่อยสิไว้แต่เก็บเห็ด
กกขี้เหล็ก ขี้เหล็กยักษ์ไหน ขี้เหล็กต้นใหญ่ไหม
สะเดาต้นนี้บ่แม่นขมเด้ มันจะออกมันๆ
สะเดามัน
เนี่ย
เว้ย มาตื่นเร็วแท้ ไปนอนก่อน
เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งวัด
แอดมินไหม แอดมินส่องอั่งเปาไหม แอดมินบ่ปากเด้
อยู่ข้างวัดข้างอันนี้นะครับ
ส่งสิหลับอยู่ ยังไปนอน ไปนอนก่อน ไปนอนก่อน
ผมว่ามีอีกต้นหนึ่งที่ว่าปลูกข้างบ้านข้างหยังบ่ได้
บัดนี้เอิ้นมาเฮือน สิให้เอาพวงใดไปเกาะ
พวงใดก็ได้ เอาเลย เอาเลย
พ่อ
ฮะ
คำม่วน อีกต้นหนึ่งที่ว่าเขาปลูกข้างบ้านบ่ค่อยได้ ผมเคยเห็นเลย เขาเรียกว่าต้นแผ่บารมีหรือหูกวางไหม
เป็นนั่นเด้
นั่นแหละ ไปปลูกข้างบ้านมันนี่ ฮากมันแซะ โอ้ ปูนแตกเลยเลยครับ เวลามันใหญ่เป็นสีนะ
ก็แม่นอยู่
แม่น ฮากมันแผ่ออก มันคล้ายๆ
และอีกอย่าง
ที่มันไม่มี
และอีกอย่างเด้อ
รากแก้วหรือยังไงเนี่ย
ใบมันหล่น บ่ทนกวาด
มันเป็นหยัง คือ
หูกวาง
ต้นไม้เนี่ยเขาว่าได้ก็ดีหมด
แม่นครับ
แต่ว่าอันผลเสียมันก็คือรากมันนั่นแหละ มันเจาะเฮือนเจาะซาน เฮาค่อยแก้ไขเอา
ครับผม
ให้เจ้าว่าเจ้าเขาให้ข่อย เจ้าก็ยังมากิน
ข่อยว่าเจ้าบ่กินดอก มันเหี่ยวหลาย
โอ้
เพื่อนบ้านเขาก็มาเฮ็ดฟาร์มนี่บัด
เดี๋ยวปล่อยคลิปให้เราก็
ขี้หมูขี้ไก่
เพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงเป็ดนี่ใหญ่
โอ้
เป็ดไข่กับไก่ไข่
โอ้ บ่เป็นหยัง โชค โชค มีหมู่เป็นเพื่อน
นี่ครับ วันนี้เราก็มาเจอ
มีหมู่เป็นเพื่อน
น้าชูอยู่นี่สวัสดีน้าชูนะครับ
ดีหมดละ ครั้งแรกเลย
บุกเบิกบ้าน
แต่ว่าแมงวันมันจะเป็นจังไดเท่านั้นแหละ เจ้ามาบ่พ้อตอนต้นไม้นี่เนาะ
ใส่
เจ้าเชื่อบ่ว่าดอกอันนี้ดอกจนแบบมืดฟ้ามัวดินแล้วเด้
โอ้ แม่นอยู่ แม่นอยู่
นี่มันโรยแล้วเด้นี่
เขาเอิ้นต้นซากุระเมืองไทย
ว้าย คือบ่ปิดไฟอันนี้แน่นี่ ตายแล้ว เปิดไว้เบิดมื้อเบิดคืน
เอาปิดแน่ ไฟแสงอาทิตย์ไหม
ไปเอาอันนั้นมาปิดละ
ไปกินข้าวเว็นกันละบ่
อันนี้มาต้นหยังนี่เสี่ยบี้
ไอ้
ไฟเจ้าไทย ผู้ใดฮู้เอา คนไทยถือเก่งเติบ
ต้นลำดวนน่ะนี่
ฮะ ไม่ใช่
แม่นบ่ บ่แม่นเว้ย ลำดวนบ่แม่นเว้ย
ให้โอกาส
ต้นหยังพี่น้อง
เป็นต้นที่สูงมาก เป็นต้นที่สูงมาก
ขะยูง
ต้นหมากหมอติ
บ่ ขะยูงวะ บ่แม่น เฉลยซะ
อะไรนะเตย เตย เขาเรียกอะไรนะทางการ
เอา ผู้ใดฮู้พี่น้อง
รู้แต่ว่าเขาเรียกว่าต้นไม้ประจำ ร.10 เนี่ย
รัชกาลที่ 10
จะให้ดอกเฉพาะช่วงที่เป็นเดือนเกิดของท่าน นี่ผมก็เลยเอามาปลูก เข้าไปดูได้เลยอยู่ใน Google เขาจะให้ดอกเฉพาะเดือนเกิดของ ร.10 เท่านั้น
เดือนเมษา
แม่นบ่ แต่นี่มันต้นน้อยอยู่ มันบ่ทันได้ดอก เนี่ย
ไม่ใช่ พูดอย่างนี้ท่านจะมาให้เลขอีกนะ ตัวท่านคำมอดแหละ เพราะงวดที่แล้ว 390 รถของท่านนั่นเต็มๆ เลยนะ 90 เนี่ย
ไม่รู้สิ
รถไปจอดนั่งคือรถเขา
ตั้งแต่เบี้ยเล็กๆ เขาบอกว่าต้น
ไป เอาหนังไปฉายดีกว่าเว้ย
ต้นพ่อหลวงรัชกาลที่ 10 ต้นประจำ
เอาหนังไปฉายบ่มื้อแลง
บ่กล้าเอาไป
ไปอี บ่ยัง
ย่านเขาให้ ย่านโซเชียลเขาว่าเขา
โอ้ บ่เกี่ยวดอก นี่มาซ่อม เดี๋ยว น้าอาจะซ่อมให้ มันต้องไปปลดข้างล่างก่อน พอปลดข้างล่างปุ๊บ สายนี่มันถึงจะเด้งออกมา นี่ เดี๋ยวนะ ซ่อมให้ แป๊บหนึ่ง ถ่ายคลิปก่อน โอ้ เบาะหลุดเลยเนี่ย
หลุด เดี๋ยวมันเลื่อนได้
เดี๋ยวมันเลื่อนได้บ่ นี่มันต้องถอดนี้ก่อน เอานั่นมา
เดี๋ยว
มัน
เบรกบ่ได้
เบิ่งเอา สายเบรกหลุด แต่ว่าซ่อมได้อยู่ เบิ่งสิเฮ็ดให้ เดี๋ยวน้าสิเฮ็ดให้ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน เฮ็ดสายเบรกให้หลานสาวก่อนครับ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ